อายุ 11 ขวบ มาจากโรงเรียนอนุบาลพังงาค่ะ
อยากรู้ประวัติเธอมากกว่านี้ เธอเคยประกวดอะไรยังไงที่ไหนได้รางวัลอะไรมาบ้าง
เคยสอบ NT ของป.3
ครับ
ได้วิชาภาษาไทย 100% เต็มค่ะ
ปรบมือให้หน่อยฮะปรบมือให้หน่อยครับ
เรื่อง The Three Little Pigs.
ภาษาอังกฤษเหรอ ในนี้ฟังภาษาอังกฤษกันออกไหมให้น้องแบมเล่าให้ฟังสักหน่อยไหมขอนิดนึงไตเติ้ลนิดนึง หน้าเวทีหน้าเวทีแนะนำตัวเองด้วยผ่านการเล่านิทาน นิดหนึ่งปรบมือให้น้องแบมหน่อยครับ
Hello everyone, my name is Punyanut Hongchun, but you can call me Bam Bam. I'm 11 years old. I'm studying at Anuban Phang Nga School, and I'm grade 5. Today I will tell you a story about the little red hen. Hope you enjoy. There once was a barn with a big red barn, and in that red barn there lived many animals, the smallest of which was a little red hen. The little red hen may have been little, but she is the most active resident of the farm.
เราเห็นมันสวยๆไงยังไม่ได้บอกเลยทำให้เขาเข้าใจความหมายในความเป็นไทย
เป็นแม่ไก่นะคะ ไปเจอเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ไปขอให้หมู วัว เป็ดช่วยแต่ไม่มีใครช่วยเลย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง มาน้องแบมมานั่งโม้กันต่อมานั่งโม้กันต่อ นะ
เอซ่าค่ะเป็นหนังสือความรู้ค่ะ ที่มีการ์ตูนมีภาพมีสีสันต่างๆนานาค่ะสำหรับคนเริ่มอ่านหนังสือแล้วไม่รู้จะอ่านแบบไหนอะค่ะ มันจะมีหลายเรื่องราว
อ๋อ สำหรับคนอ่านหนังสือไม่รู้จะเริ่มอ่านแบบไหนเนี่ยให้อ่านเรื่องนี้แสดงว่าแบมเริ่มอ่านเรื่องนี้เรื่องแรกเหรอก็คือลาคอร่ามันเป็นชื่อของอะไรลาคอร่าเนี่ย
มันเป็นชื่อของโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งอะค่ะเป็นโรงเรียนที่สอนให้เด็ก แบบต่างๆนานาประเทศอะค่ะเป็นเจ้าหญิงได้
สอนให้เด็กเป็นเจ้าหญิงได้ แล้วแบมอ่านแล้วอยากเป็นเจ้าอื่นมีอะไรอีกมีอะไรอีก แบกมาหลายคูใช่ไหมเมื่อกี้เห็นเดินมาในหลายคูใช่ เรื่องนี้
ค่ะ Ant vs Zombie 2 ตอนไขปริศนาสัตว์โลกน่ารู้ค่ะ
สัตว์โลกน่ารู้ขอดูเนื้อในหน่อยเป็นไงทำไมถึงชอบอ่านเรื่องนี้
มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับความ
ดูใครเปิดให้ พูดเลย
มันจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับความรู้ที่จะมีความรู้แบบพวกสัตว์โลก ว่าทำไมหมาจึงทำแบบนี้แมวถึงทำแบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อแล้วมีภาพด้วยมีภาพวาดให้ดูง่ายๆด้วยใช่ไหมลูกเรื่องอื่นนะมีอะไรอีก
เวโรนิก้าคำสาปฟาโรห์ค่ะเป็นหนังสือเกี่ยวกับพวก คำสาปฟาโรห์อียิปต์อะค่ะ
คำสาปฟาโรห์อียิปต์ซึ่งครูที่โรงเรียนสอนไหมพวกนี้ไม่สอนไงเห็นไหมอนุบาลพังงาไม่ได้สอนคำสาปฟาโรห์ไง แบมมันกศนเลยมันไปหามาอ่านเอง นี่ไงนี่ไงนี่เสน่ห์ของหนังสือนะครับเห็นไหมเริ่มแล้วนะฮะเสน่ห์ของหนังสือคือหลายเรื่องที่โรงเรียนไม่ได้สอนเพราะเป็นเรื่องของในระบบการศึกษาเพราะอาจจะคิดว่าคำสาปฟาโรห์จะรู้ไปทำไมว่าเด็กอนุบาลพังงาเนี่ยแต่แบมบอกว่าเอ้ยอ่านแล้วมันสนุกว่ะ อยากรู้เลยซื้อมาอ่านเองเล่มต่อไป
นี่ค่ะ
โอ้โหนี่มันใหญ่เลยนะเนี่ย
365 เส้นนิยายอมตะ บทกวีและนิทานแสนสนุกค่ะ
โอ้ เดี๋ยวนะอันนี้แสดงว่าเป็นเรื่องของนิทานและการเล่าเรื่อง มีเรื่องไหนที่แบบประทับใจและแบบ อยากเล่าให้ครูไข่ฟังสักเรื่องไหม
เอ่อ
และให้เพื่อนๆฟังสักเรื่อง